ในความขลังของหลวงปู่ศิลาในสรรพวิชาในครั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อท่านจำพรรษาอยู่วัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด อาจารย์มหาศิลาตอนครั้งที่อยู่วัดสันติวิหารนั้น ท่านได้หลีกเลี่ยงปลีกวิเวกไปอยู่ท้ายวัด ซึ่งท้ายวัดนั้นมีสนามเป็นป่าไผ่รกทึบ นานๆ สามสี่ วันท่านถึงจะออกมาฉันข้าวครั้งหนึ่ง และท่านได้เมตตาเลี้ยงลิงหนึ่งตัว ชื่อว่าเจ้าจ๋อ ซึ่งลิงตัวนั้นจะห่วงหลวงปู่ท่านมาก จะขี่บ่าองค์หลวงปู่ศิลาตลอดเวลา ในการครั้งนั้นหลวงปู่ท่านได้เลี้ยงสัตว์ไว้จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าจ๋อลิงของท่าน กระรอกกระแตหมาแมว ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ท่านเมตตาให้ข้าวให้น้ำก็อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข วันหนึ่งท่านเห็นสุนัขของท่านที่ท่านเลี้ยงไว้ เป็นบาดแผลเกิดจากการโดนทำร้าย ท่านก็รู้ได้ด้วยองค์ของท่านเลยว่า สุนัขของท่านนั้นถูกชาวบ้านทำร้ายมา เนื่องจากการออกไปกัดเป็ดกัดไก่ของชาวบ้าน ท่านในฐานะที่ท่านได้เรียนวิชาอาคมมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆ ท่านจึงได้เกิดความเมตตาสงสาร และได้นำกระป๋องของปลากระป๋องมาตัดเป็นแผ่น แล้วท่านก็ได้เขียนอักขระเลขยันต์ทำเป็นตะกรุดนำไปให้คอกับสุนัข ต่อมาสุนัขตัวเดิมก็ได้ไปกัดเป็ดกัดไก่ของนายบุญโภคา นายบุญโภคาผู้เป็นเจ้าของของเป็ดไก่เกิดความไม่พอใจ จึงนำปืนแก๊ปมายิงสุนัขตัวดังกล่าว โดยการลั่นไกลอยู่หลายครั้งเพื่อยิงใส่สุนัขตัวนั้น แต่ปรากฏว่ากระสุนไม่ออก แต่พอกระสุนยิงออกนัดสุดท้าย ลูกกระสุนปืนแก๊ปก็จะเป็นหลายๆลูกในนัดเดียว เป็นร้อยๆลูกกระจายออกไป เมื่อยิงระยะเผาขน เมื่อกระสุนออก แต่ก็ไม่ถูกตัวสุนัขนั้นเลยแม้แต่นัดเดียว ต่อมาครั้งที่สอง สุนัขตัวเดิมก็ได้ออกไปกัดเป็ดของนายบุญโภคา ซึ่งคราวนี้ นายบุญได้เตรียมตัวอย่างดีที่จะใช้ปืนแก๊ปจัดการกับสุนัข แต่ก็ไม่สามารถลั่นไกได้เลยแม้แต่นัดเดียว ด้วยความตกใจของสุนัขได้วิ่งเข้าไปที่วัด นายบุญโภคาจึงได้ปล่อยไปและคอยสังเกตว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขของใคร เมื่อวิ่งตามสุนัขตัวนั้นไป และสังเกตว่ามีอะไรห้อยอยู่ในตัวสุนัข วิ่งตามสุนัขไป พอไปถึงจึงได้ทราบว่าเป็นสุนัขที่พระมหาศิลาสิริจันโทได้เลี้ยงไว้ พอนายบุญได้ทราบดังนั้นจึงก้มกราบลงทันที ไม่คิดจะทำร้ายสุนัขนั้นอีกต่อไป นายบุญโภคาได้กล่าวว่า ด้วยอำนาจของสรรพวิชาและคาถาอาคมที่หลวงปู่ท่านได้ร่ำเรียนมานั้น ได้คุ้มเป็นเกราะคุ้มครองให้กับเหล่าสรรพสัตว์นั้นด้วย